การใช้พลังงานสะอาดเป็นหนึ่งทางเลือกที่หลายธุรกิจสนใจนำไปปรับใช้กับองค์กร เพราะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หนึ่งในนั้นคือการร่วมศึกษาพัฒนาการใช้เชื้อเพลิงร่วมแอมโมเนีย เทคโนโลยี CCUS และโซลูชันพลังงานปลอดคาร์บอน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพโรงไฟฟ้าประเภทต่างๆ ระหว่างบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน หรือ GPSC แกนนำนวัตกรรมธุรกิจไฟฟ้ากลุ่มปตท.ร่วมกับ Doosan Enerbility Company Limited ลงนามความร่วมมือเพื่อแลกเปลี่ยนและศึกษาเทคโนโลยีดังกล่าว เพื่อนำมาประยุกต์ใช้กับโรงไฟฟ้า ช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สอดรับกับกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจของ GPSC ที่ร่วมขับเคลื่อนองค์กรให้บรรลุเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero Emissions ให้ได้ภายในปี 2603 มุ่งหน้าสู่เป้าหมายสังคมคาร์บอนต่ำ และพัฒนาระบบพลังงานในประเทศไทยให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน โดยได้รับเกียรติจากมิสเตอร์ลิมซังจุน ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสิ่งแวดล้อม สาธารณรัฐเกาหลี ร่วมเป็นประธานและสักขีพยานภายในพิธีลงนามครั้งสำคัญนี้ด้วย
MOU ครั้งนี้นะครับก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของ GPSC นะซึ่งเราได้ประกาศอยู่แล้วนะครับว่าเรามุ่งมั่นนะฮะที่จะเข้าสู่ Net Zero ให้ได้ภายในปี 2060 นะครับก็เป็นที่มาของการหาเทคโนโลยีนะครับที่จะเข้ามาสนับสนุน เทคโนโลยีที่เราศึกษาอยู่ตอนนี้นะครับอันที่หนึ่งก็คือเรื่องการที่เรานำเอาแอมโมเนียนะครับมาทำการเผาร่วมกับเชื้อเพลิงปัจจุบัน ซึ่งแอมโมเนียเนี่ยก็จะช่วยทำให้การปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศภายใต้กำลังผลิตเท่าเดิมเนี่ยลดลงนะครับส่วนที่2นะครับเราเรียกว่าเทคโนโลยี CCUS นะครับ Carbon Capture Utilization and Storage ก็คือการที่เรามีการดักจับและกักเก็บคาร์บอนรวมถึงการที่จะเอาคาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้นะครับไปผลิตเป็นสารเคมีอื่นได้ด้วยเนี่ยนะครับทำให้ลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ชั้นบรรยากาศ นอกจากนั้นอาจจะสามารถสร้างคุณค่าทางด้านของเศรษฐศาสตร์เพิ่มเติมได้จากเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับสอดคล้องเป้าหมายที่เราจะมุ่งสู่การเป็น sustainability power เป็นโรงไฟฟ้าที่ยั่งยืนนะครับเข้าสู่เรื่องของการลดเรื่องของปัญหา climate change นะครับสนับสนุนนะครับทิศทางที่ยั่งยืนของการดำเนินธุรกิจของเรานะครับ
การร่วมศึกษาเทคโนโลยีในครั้งนี้ได้บริษัท Doosan บริษัทชั้นนำด้านเทคโนโลยีโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน และโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาด อีกทั้งได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงสิ่งแวดล้อม สาธารณรัฐเกาหลี ที่จะมาช่วยพัฒนาศักยภาพให้ GPSC มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสะอาดมากขึ้น และนำมาใช้พัฒนาโรงไฟฟ้าของ GPSC เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ควบคู่ไปกับการรักษาความมั่นคงทางพลังงานที่ยั่งยืน
Doosan has the most advanced technology regarding ammonia co-firing and CCUS in the world. So I believe that this ammonia co-firing provides the same level of energy performance while reducing CO2 and no NOx issues. So I believe that GPSC and Doosan Enerbility has a mutual benefit, mutual cooperation, mutual interest in toward the carbon neutrality.
ความร่วมมือในการศึกษาเทคโนโลยีพลังงานสะอาดและแนวทางพลังงานปลอดคาร์บอนในครั้งนี้ จะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันประเทศไทย สู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนทำให้ GPSC ดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนและสังคมได้อย่างยั่งยืน GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต Smart Energy for Evolving Life.